สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ NIKSTAR ตอนนี้นะคะนิกอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม2ทุกคนจะมาถ่าย vlog เที่ยวเซ็นทรัล1วัน ตอนนี้กทมเราคลาย Lockdown แล้วนะคะทำให้ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านอาหารอะเปิดได้แล้วคิดถึงการกินอาหารข้างนอกมากๆ วันนี้เราก็จะมาเดินเที่ยว อาจจะพาไปช้อปปิ้งไปกินชานมไข่มุก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนเยอะไหมแล้วก็จะไปทำอะไรกันบ้าง ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ชานมไข่มุกมาแล้วหนึ่งแก้ว เดี๋ยวนี้ว่านิกจะไป Uniqlo นะคะ มีโปรโมชั่นด้วย แล้วก็อยากจะได้กางเกงสักตัวหนึ่ง
กินในห้างมันดีมากเลยอ่ะเหมือนกลับมาใช้ชีวิตอ่ะ
มืดไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ทำไมหัวแบะ ทุกคนนี่เข้ามาที่
มิสเตอร์โดนัท
มิสเตอร์โดนัทได้อันนี้มาทุกคน น้องเสือ มันเป็นอันออกใหม่ หูหายไปอันหนึ่ง
อยู่ในนี้
ของข้างหลังก็คือเคลือบไม่ถึงนะ น่ารักเนาะ น่ารักอะ่ะ จะเรากินแล้วนะ
อร่อยไหมเป็นยังไง
หวานหวานซ่าซ่าคล้ายๆขนมเด็กๆอะ่ะมันนี่ขนมเด็กปะ
หรือขนมเด็ก
นี่อะโชว์ของน้อง น้องสั่งเคโลโล
ข้างหลังเหมือนกันปะ
เคโลโล ข้างหลังเหมือนกันไม่ถึง
อ๋อ
<laughs> เขาน่าจะเทข้างหน้า แต่มันน่ารักมากเลยทุกคน อันละ29 บาท แล้วก็นั่งได้แล้วทุกคน ร้านเขาให้นั่ง อร่อยไหม
อร่อยมันเป็นกลิ่น อะไรนะเม
เมลอน เลมอน
ไม่ใช่เลมอน
มังคุด
เมลอน
ละมุด
ลำไยแฮ่
<laughs> อร่อยนะของเราอ่ะ มันเหมือนครีมซ่าๆเคยเล่นไอ้นี่ป่ะที่มันเป็นถ้วยไอศครีม แล้วมันก็จะเป็นเหมือนยาสีฟันบีบลงไปในถ้วยไอศครีมอันเล็กๆอ่ะ
เคย
เออ มันรสแบบนั้น เฮ้ยมันอร่อยนะ ขนมปังก็อร่อยอยู่แล้ว ทุกคนรู้แล้วว่าเขาให้ถาดทำไมอะเพราะมันแบบหล่นกระจายมาก
ดูอร่อยจริงจัง
อร่อยจริงๆ
ผ่านเนาะ
ตอนแรกเห็นป้ายไกลๆนึกว่าไอติม เดินมาเป็นโดนัทชอบอะแต่ถ้าให้กินหลายอันก็ไม่ไหวนะหวาน
ผมจะว่าหอมมากเลยหอมจริง พี่เมย์
หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวนิกกินอันนี้เสร็จแล้วนิกก็ว่าจะไปเดินดูเสื้อผ้านิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปดูร้านอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน ได้มาแล้วกางเกงหนึ่งตัว
เสียเงินแล้ว
ว่าจะไปหาอะไรกินต่อ อยากนั่งกินในร้าน ตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อกางเกงเสร็จแล้วนะทุกคน ว่าจะไปหาของคาวกินนะเพราะว่าหิวแล้วอะไรนะ
เอาไม่เอาถุงหรอ ถุงมันทำไมนะ
ถุงเสีย2 บาทก็เลยไม่ได้เอาถุงมา <laughs> ก็เลยถือออกมาอย่างนี้ แต่ว่าเขาติดแล้วเขาก็จะแปะสแตมป์ทับบาร์โค้ดมันทำให้แบบว่าออกจากที่ยูนิโคลได้นะคะ ก็คือเขาลดการใช้พลาสติกนั่นแหละ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราว่าจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปดูว่าอาหารข้างบนมีร้านอะไรเปิดบ้าง มีอะไรน่ากินบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ คนเยอะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะนี่ก็เข้ามาที่ร้านอาหารชื่อว่าชงมันน่าจะใช่ชุงมัน
ชุมมา
เป็นไก่ทอดเกาหลีนะคะ เขาให้เช็คอินนะได้น้ำฟรี เราก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือนิกอะกำลังหัดเล่นโซเชียลมีเดียอยู่นะคะ อย่างเช่น IG Story ก็คือเล่นไม่เป็น ตอนนี้ก็พยายามจะเล่นอยู่ รู้สึกว่ามันต้องทำหลายอย่างมากเลย นอกจากถ่ายวิดีโอใช่ไหม ถ่ายรูปแล้วก็ถ่าย story ถ้าใครอยากไปติดตามก็ติดตามได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ จะพยายามเล่น ตอนนี้กำลังหัดอยู่
บอกเขาไปว่าหายไปหลายปีเพราะว่าลงไม่เป็น
โอ้ลงไม่เป็นอะงง ทุกคนไก่มันชิ้นใหญ่มากเลยอะอันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนู signature นะคะ อะไร onion
สโล
ก็คือข้างบนออกมาเป็นหัวหอมทุกคน อุ้ยน่ากินมาก
มันคือความสวยอ่ะ
น่ากินมาก เห็นไหมเห็นหรือเปล่า จะบอกว่าร้านอื่นคนเยอะมากเลยอะ
จริง
คนแบบต่อคิวข้างนอกเยอะมาก
ร้านบุฟเฟ่ต์
อร่อยอ่ะอร่อยมากทุกคน หัวหอมมันไม่ฉุนเลยอ่ะ มันเรียกว่าหัวหอมใช่ปะ ซอสแบบเปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะ
ไก่มันกรอบๆอันนี้ก็อร่อยอ่ะมันไม่เหมือนแกงส้มอ่ะ
มันคือซุปกิมจิไม่ใช่เหรอ
รสชาติ เออไม่คือปกติบางที่อ่ะมันจะทำแบบเหมือน แกงส้มมาที่เนี้ย
โอ้ ข้นมากทุกคน
อร่อยไหมอร่อยเนาะ
อร่อย อร่อยมากการนั่งกินข้าวในร้านเนี่ยมันเป็นแบบความสุขอย่างหนึ่ง
เหมือนสวรรค์เลย
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเมนูไก่ทอดนะคะก็จะแบบมีซอสต่างๆกัน นี่อันใหญ่มาก นี่มันคือการปลดล็อกครั้งยิ่งใหญ่ทุกคนที่เราสามารถออกมาข้างนอกได้แล้วก็สามารถนั่งทานข้าวในร้านอาหารได้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กินเสร็จแล้วอิ่มมากอิ่มแบบพุงกางอ่ะขนาดมันเป็นไซส์ S นะมันเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้จะไปคลินิกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่หลังจากหาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเจอกัน
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้นะคะนิกมาที่ท็อปนะคะจริงๆเป้าหมายหลักของวันนี้ก็คือแม่ใช้มาซื้อทิชชู่นะคะไม่ได้ลืมแม่นะคะเดี๋ยวเราไปซื้อทิชชู่ให้แม่กันเทไปเลย เดี๋ยวซื้อทิชชู่ก็จะกลับแล้วนะ ซื้ออันไหนดีเนี่ย
ทิชชู่
อันเนี้ยมันลด259 119
เรายังซื้อของเซลล์อยู่ใช่ไหม
ใช่ดิเป้าหมายคือของเซลล์นะ
อ๋อโอเคโอเคเขามีถุงให้ใช่ปะ
ไม่มี
เราต้องหอบอันนี้เหรอ
เราต้องหอบไปรถเราที่อยู่ชั้น2ตอนนี้เราอยู่ชั้น4นี่เจ้าอันนี้แหละ
ไปเลยไป
ไป คือ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ทิชชู่ของแม่มาแล้ว จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็คือนิกไม่มีถุงมาทุกคนก็เลยต้องอุ้มไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะ ต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ คลิปนี้ก็คงจะจบลงแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้นิกด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย